มาดูไทม์ไลน์กันหน่อยว่าการตั้งรัฐบาลจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่วันโหวตนายกคนใหม่จะเป็นเมื่อไหร่อย่างไร เมื่อวานอาจารย์วิษณุเครืองามนะคะ ท่านก็คือนักข่าวก็บอกว่า ในการประชุมครม.เมื่อวานนี้นะคะอาจารย์วิษณุก็ได้อธิบายไทม์ไลน์ในการจัดตั้งรัฐบาลให้กับครม.รับฟังนะคะ โดยบอกว่าไทม์ไลน์ที่พูดในวันนี้เป็นไทม์ไลน์อย่างเร็วเปลี่ยนได้ทุกวันแต่ไม่มีทางเร็วกว่านี้ค่ะในวันที่ 13 กรกฎาคมจะเป็นวันสุดท้ายที่กกต.จะรับรองผลการเลือกตั้งหากเกิดความล่าช้าคงเกิดการร้องเรียนกันเกิดขึ้นนะคะโดยหลังจากนี้คณะรัฐมนตรีจะพิจารณาพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมสภาแล้วก็วันที่ 20 กรกฎาคมจะเป็นวันสุดท้ายที่ให้สสรายงานตัวจากนั้น 24 กรกฎาคมจะมีพิธีเปิดประชุมรัฐสภาแล้วก็ 25 กรกฎาคมค่ะถึงจะมีการเลือกประธานสภาแล้วก็วันที่ 26 กรกฎาคมจะมีการโปรดเกล้าแต่งตั้งประธานสภาก่อนวันที่ 3 สิงหาคมจะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีและวันที่ 10 สิงหาคมมีการแต่งตั้งครม.และ 11 สิงหาคมจะมีการถวายสัตย์ปฏิญาณซึ่งเป็นการทำงานวันสุดท้ายของครม.รักษาการไทม์ไลน์ก็จะประมาณนี้นะคะแต่ว่า อย่างเร็วนะ
ครับ
อย่างเร็วนะคะคิดว่าน่าจะประมาณนี้เราน่าจะได้ นายกกันเนี่ยประมาณเดือนสิงหาคม
2 เดือนเนี่ย
ค่ะ
โอ้เนี่ยยังมีเวลานะยังมีเวลาเนี่ยหนึ่งมีเวลาสำหรับการล็อบบี้สว
ค่ะ
สองมีเวลาสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเขาเรียกอะไรครับคุณนัทยาออมแรงไว้หน่อยดึงสโตรกไว้หน่อย
ค่ะ
อย่าโหมมาก
อย่าออกตัวแรง
ออกตัวแรงนะทั้ง
ค่ะ
คือที่สำคัญนะกองเชียร์ใจร้อน
ค่ะ
คือจะไปบอกสวต้องพูดต้องมันไม่มีประโยชน์นะเขามีเวลาดึงเกมตั้ง2 เดือน
ค่ะ
คือจะว่าดึงเกมเขาไม่ได้กติกามันเป็นอย่างนั้น นะครับ
ค่ะ ค่ะ